เราเนี่ยการันตีเลยว่าคุณจะได้ล้อที่มีลูกเล่น มีมิติสวยงาม มีน้ำหนักที่เบา มี balance ล้อที่ดี มีสีที่สวยเลือกได้หมดเลยว่าคุณอยากได้อะไรจากเขา เรียกได้ว่าตามใจคุณสุดๆ RSR-Best-i นะครับ โช้คสับเกลียวระดับท็อปจากประเทศญี่ปุ่น ตอบสนองทุก feeling ที่คุณต้องการจากโช้คสับเกลียวระดับท็อปสักตัวหนึ่งนะ สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดีม Racespec กับ racespecwheel เพื่อนแท้คนรักรถอีกหนึ่งคลิปนะครับผมวันนี้นะฮะเป็นคลิปส่งงานอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถสวยๆที่ไว้วางใจให้ทาง racespecwheel ได้เป็นคนดูแลนะครับสำหรับคันนี้ภูมิใจเสนอมากๆอีกหนึ่งคันเลยนะครับสำหรับ Honda Accord G10 อีกแล้วครับผมนะฮะวันนี้นะฮะลูกค้านะครับมาไกลจากจังหวัดจันทบุรีนะฮะโอ้โหเรียกได้ว่า FC Racespec เนี่ยมาจากทั่วประเทศไทยกันเลยทีเดียว บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยนะฮะ แต่งจัดหนักจัดเต็มมากตอนแรกนะฮะบอกเลยว่าประมาณ 2 เดือนที่แล้ว ลูกค้าสั่งมัดจำล้อไว้ 1 ชุดนะฮะตอนแรกคิดว่าจะเปลี่ยนแค่ล้อยางนะฮะสุดท้ายเอาไปเอามาหมดครึ่งล้านครับผม <laughs> โอเคนะฮะหัวเราะเยาะลูกค้าอีกผมนี่แม่งนิสัยเสียจริงไม่ใช่นะฮะยังไงขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับบอกเลยว่าลูกค้าเนี่ยเสียตังค์แล้วก็ happy มากๆนะฮะเห็นรถไปก็ยิ้มไปเพราะมันหล่อมากๆเลย ไม่ไหวจะพูดนะฮะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆสาระดีเพื่อให้เพื่อนๆที่รักในการแต่งรถไว้เป็นแนวทางในการแต่งนะฮะไม่เสียเวลา ไปชมครับ สำหรับในส่วนแรกนะครับที่บอกไปก็คือลูกค้าสั่งตัดล้อไว้นะครับสำหรับล้อแบรนด์ที่เราภูมิใจเสนอมากๆนะครับและเป็นแบรนด์ที่เราเนี่ยการันตีเลยว่าคุณจะได้ล้อที่มีลูกเล่น มีมิติสวยงาม มีน้ำหนักที่เบา มี balance ล้อที่ดี มีสีที่สวยเลือกได้หมดเลยว่าคุณอยากได้อะไรจากเขา เรียกได้ว่าตามใจคุณสุดๆสำหรับล้อแบรนด์คุณภาพอย่าง Bcforged นะครับ ส่วนลายนี้เนี่ยฮะเป็นหนึ่งในลายที่ยอดนิยมสุดๆสำหรับ HCA 192S นะครับ ก้านเนี่ยตัวนี้เป็นสีดำด้าน ขอบเป็น blush bronze นะครับ ก็คือเป็นสีน้ำตาลเข้มนั่นเองนะฮะ ตัดด้วยหมุดสีดำนะฮะ ให้ความคมเข้มดำดุ บอกเลยว่าสวยลงตัวสุดๆ สเปคคันนี้นะฮะ ขนาด 20 นิ้วคูณ 9 นะครับสำหรับที่ล้อหน้านะครับ แล้วก็ 20 คูณ 10 ที่ล้อหลัง ออฟเซ็ตที่ผมเลือกให้เนี่ย fitment เนี่ยปลี้แน่นๆ ไม่ต้องลองแผ่นนะฮะ ส่วนถ้าล้อเป็นลักษณะการสั่งตัดเนี่ยนะฮะ เราสามารถเลือก center bore ให้เข้ากับรถคุณได้โดยที่ไม่ต้องลอง hub link เลย เหมาะสำหรับ Accord G10 ที่สุดเลยฮะ ใส่ออกมาแล้วโคตรจะหล่อนะฮะ ส่วนยางนะครับ ยางเนี่ยคันนี้เลือกใช้เป็นโตโยต้านะครับ เช่นเดิมนะฮะ Proxes Sport นะฮะ เป็นยางสปอร์ตคุณภาพสูงจากประเทศญี่ปุ่น แบรนด์โตโยต้าเนี่ยการันตีอยู่แล้วนะฮะ เรื่องคุณภาพยางระดับท็อป ด้วยส่วนที่ราคาที่จับต้องง่ายขึ้นมาก คุณสมบัติครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นการเกาะถนนรีดน้ำแล้วก็เสียงก็ไม่ดัง ยางมีความนุ่ม แล้วก็บอกเลยว่า performance ในการขับขี่โดยรวมยอดเยี่ยมมาก ๆ ถ้าเทียบกับสนธิราคาของเขา เส้นหนึ่งก็ตกประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เลยเป็นขวัญใจ Accord G10 สำหรับยาง Toyota Proxes Sport ผมบอกเลยว่าตัวนี้ใช้ดีสุด ๆ ส่วนทางด้านช่วงล่างนะครับ ในช่วงที่ผมทำคลิปอยู่นะฮะลูกค้าก็จัดโช้คที่เรียกได้ว่าเป็นโช้คคู่บุญกับ Accord G10 อีกเช่นเดียวกันนะครับสำหรับโช้ค RSR-Best-i นะครับโช้คสับเกลียวระดับท็อปจากประเทศญี่ปุ่น ปรับนุ่มแข็ง 36 ระดับนะฮะตัวนี้นะฮะจัดโปรโมชั่นจาก 55,000นะครับเหลือ 46,500 บาท ลูกค้าไม่รอช้าก็เลยบอกว่า โอเคพี่ดีมนะฮะผมได้โปรนี้ไหมได้สิครับผมนะฮะเราทำการจองแล้วก็จัดสเปคตัวนี้ให้ตอบสนองทุกการขับขี่ ตอบสนองทุก feeling ที่คุณต้องการจากโช้คสับเกลียวระดับท็อปสักตัวหนึ่งนะฮะในส่วนต่อไปนะครับ แน่นอนฮะเห็นแดงๆนี่ไหมครับ นี่ฮะเบรก Brembo นะครับคันนี้นะฮะเลือกใช้เป็น Brembo Custom เป็นปั๊มแท้มือหนึ่งนะฮะตัวนี้เป็นมือหนึ่งทำสีใหม่รุ่น Cadillac CTS-V หน้าหลังนะครับ ปั๊มตัวนี้มีน้ำหนักที่เบาแล้วก็ความสวยงาม เราทำการทำสีใหม่นะครับ เป็นสีแดงนะครับ แล้วกัดโลโก้เป็นลักษณะโลโก้ GTS นะครับนะฮะจับจานขนาด 380 มิลฮับเป็นฮับอลูมิเนียม CNC นะครับ ขาอลูมิเนียม CNC ใครที่ยังไม่เคยดูคลิปผมที่ทำคลิปรีวิวเกี่ยวกับเบรก custom ก็ไปหาดูได้ตามลิงก์ช่อง YouTube ในช่องเรานะฮะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ส่วนเบรกเซตนี้นะครับ หน้าหลังจานหน้า 380 มิล จานหลังนะฮะ 370 มิล หลังเนี่ยพร้อมเบรกมือไฟฟ้า เรียกได้ว่าครบทั้งหน้าหลังแล้วก็ใช้เบรกมือไฟฟ้าได้แบบสมบูรณ์นะครับ เซตนี้ก็จบอยู่ใน rate ประมาณ 190,000บวกลบนะครับสำหรับเบรก Cadillac CTS-V หน้าหลังบวกเบรกมือไฟฟ้านะฮะ และที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับ Accord G10 นั่นก็คือชุด body part รอบคัน เพื่อเติมความลงตัวให้กับ Accord G10 ของคุณให้ดูสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยชุดลิ้นคาร์บอนรอบคันจากค่าย AZC Original นะครับ ลิ้นหน้าเนี่ยนะฮะมีความลงตัวนะฮะ แล้วก็รับกับลิ้นข้างแล้วก็ diffuser หลังบอกเลยว่านะฮะค่าย AZC เนี่ยนะครับทำ diffuser ออกมาได้สวยลงตัวมากๆ ใครที่ ชอบ diffuser แบบนี้ที่ Respect ก็มีจัดจำหน่ายเลยนะฮะแต่ว่าต้องบอกไว้อย่างหนึ่งเวลาเพื่อนๆใส่ diffuser หลัง AZC เนี่ยบังคับเปลี่ยนท่อนะฮะ ต้องเปลี่ยนท่อด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นปลายท่อ ปลายคาร์บอนนะฮะ Akrapovic นะครับ สวยนะฮะลงตัวมากๆ แล้วก็ยังไม่จบนะฮะนี่ในส่วนนี้นะฮะก็จะมีไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้ายที่เรียกได้ว่าเป็นไฟท้ายที่ Accord G10 จะต้องเปลี่ยนกันเกือบทุกคัน ก็เลยเป็นไฟท้ายลักษณะเป็นไฟท้ายสปอร์ตทรงก้างปลานะครับมีลักษณะการวิ่งของไฟเลี้ยวที่บอกเลยว่าทำให้ Accord G10 ของคุณเนี่ยสมบูรณ์แบบมากขึ้น ดูแพงดูหล่อมากขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเลยนะฮะบอกเลยว่าแต่งออกมาแล้ว โคตรชอบนะฮะสวยจริงๆ ผมบอกเลยว่าเป็น Accord G10 ที่ลงตัวที่สุดอีกคันหนึ่งที่ผมได้แต่งไปนะฮะรู้สึกว่าชอบใจมากๆนะฮะชอบใจมากๆจริงๆนะครับพูดหลายรอบมากไปล้านรอบแล้วนะฮะสุดท้ายนะครับไปดูกันอีกรอบความหล่อของ Accord G10 สีขาวจากจันทบุรีคันนี้นะฮะเหมือนเดิมครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์คิดแต่งรถคิดถึง Respect ครับขอบคุณครับ